เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง ติดต่อสอบถาม 090 นะคะ 923 3623 บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ลูกค้า แต่ณตอนนี้นะคะไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ เพราะว่าเอาโทรศัพท์ตัวเองไลฟ์นะคะ อันนี้จะเป็นน้องเหน็บนะคะ น้องเหน็บนะคะ หมุดโมเสกรูเชือกครบนะคะ full tank นะคะ เหล็ก HUP 9นะคะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ 1,100 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะ เล่มที่ 3เล่มที่ 3เล่มนี้จะทำเป็นลายนะคะ นะเหล็ก HUP 9นะคะทำสันหยักนะคะ สันหยักถึงตรงนี้นะคะ นะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.9 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.1 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.2 นิ้วนะคะ 1,100 บาทถ้วนนะคะ รวมส่ง เล่มที่ 4น้องเหน็บนะคะ เดี๋ยวจุ๋มต้องไปเร็วๆนะ เพราะว่าโทรศัพท์ มันร้อนแล้วมันจะดับนะคะ เพราะว่าเป็นการไลฟ์สดนะคะ ถ้าเป็น อัดคลิปไว้มันจะอีกแบบหนึ่งนะคะ ก่อนส่งสินค้าเราจะต้องเก็บงานให้ก่อนนะคะ ลูกค้าเหมือนเป็นไปดังๆปุ๊ดๆปัดๆอันนี้ได้ นะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.3 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.2 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาว 5.1 นิ้วนะคะ 1,100 บาทถ้วนนะคะ เล่มที่ 5เล่มที่ 5 ตัวนี้จะเป็นทรงลัมโบ้นะคะปลายตัด นะคะทำลายใบมีดนะคะทำลายใบมีดนะคะ นะคะทำลายใบมีด ด้ามไม้พยุงนะคะลูกค้านะคะฟูแทงนะคะหมุดโมเสกรูเชือกครบ นะคะ เล่มนี้นะคะ 9 นิ้วนะคะลูกค้า เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะใบมีดนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันหนา 5 มิลนะคะด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะ 1,000 บาทถ้วน เล่มที่ 6นะคะเล่มที่ 6 SUP 9นะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่8นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.7 สันหนา5มิลนะคะด้ามยาว5นิ้วนะคะ900 บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะเล่มที่7ไปกันเร็วๆนะคะโทรศัพท์มันจะดับนะคะมันร้อน นะคะ เหล็ก SUP 9ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ 8.1 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.7 สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่5มิล ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 4.9 นิ้วนะคะ จัดโปรโมชั่นเฉพาะวันนี้นะลูกค้านะ900 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่8นะ สัญญักนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะความกว้าง 1.7 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่5มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 4.7 นิ้ว นะคะ800 บาทถ้วนนะคะ เล่มที่9ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะตัวนี้จะเป็นประดู่นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 6.3 ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.9 สันหนาจะอยู่ที่5มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 4.7 800 บาทถ้วนนะคะ เล่มที่10งานกรีดใบมีดนะคะตัวนี้จะเป็นงานกรีดใบมีดนะคะ เหล็ก HP9 นะคะด้ามไม้พยุงเรซินนะคะ พยุงเรซินนะกัดทองเหลืองนะคะ หมุดนะคะโมเสกรูเรเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่2นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่7มิลด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่5นิ้วนะคะ ไปกันเร็วๆเนาะลูกค้าเนาะ โทรศัพท์มันจะดับนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเร็วหลายก็ได้ นะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 2,900 บาทถ้วนนะคะ ลดให้90 บาทเลยนะ เล่มที่11นะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 6.6 นะคะความกว้าง2นิ้วสันหนา5มิลนะคะด้ามยาว 4.6 นิ้วนะคะ มาเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ800 บาทถ้วนนะจ๊ะ ติดต่อสอบถามจุ๋มได้เบอร์นี้เลยนะคะ090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้าวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะ นะคะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งโทรมานะจุ๋มใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์อยู่นะคะ ทักมาทางไลน์นะคะ ติดต่อนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง ถ้าลูกค้าสนใจทำฝักทำซองไข่เด็ก PE PVC เข้ารูปนะรูปนะคะ ราคาตามขนาดของสินค้านะมีดนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะคะ โอเคนะคะ ไลฟ์สดวันนี้นะคะจุ๋มขอยุติการไลฟ์สด เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จุ๋มมินะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย โทรศัพท์จะดับนะคะ ลูกค้าจุ๋มก็เลยต้องรีบนะคะ